สักเคกาเมจรูเป คิริสิขระตะเตจันตริเค วิมา เน โอมอ่านมนต์บูชา องค์ศิวะเท วาบนฟากฟ้าลอยฟอง
ครับวันนี้ก็มีคุณวันชัยกับคุณฝันเรือน นะครับได้มอบทองนะครับมาร่วมกับหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ้าวแต่ขอประชาสัมพันธ์นะครับคุณลุงธรรม
ใกล้ๆครับ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณัง อิมินา สักกาเรนะธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณัง อิมินา สักกาเรนะสังฆังวันไว้เครื่องบูชาตามโหราดังประการจะมีแล โกลิมทิสังคตะละโทจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหนุราตุอาโลคเยนะสุขีนาจาปะจิตเตปิตุมเหนุราคันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาพายปัสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหนุราคันตุ อีสานสมิงยาคาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจานะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามหาเทวา พุทธปัตตนาธัมมาปัตตนาสังฆปัตตนาพุทธคารวตาธัมมาคารวตาสังฆคารวตาเอหิสัมมาคันตวาอาคา ติ องมนาสิตวาข้าแต่ปาสิที่ผิดปิติสุนทรรัตนังข้าที่ควรอดุลยาเทเอมหิทิมเหตุวราธิปริปรมปรเมศวรอามาจิรหัตวะจเรนปิสุตาทิพเทวลาอาและอมรนิวัตและตาสปดาพิธีเลิกในภูมิมโลกนี้ในการบัดนี้ ชยาขอพรท้าวจตุเทวราโลภราธิวรวินิจชยาชยาขอพรเทโพเรืองมีสติทิพยสถานทุวอมรพันธพระอนันตาจักรวาลภูมิภาพไกวันตะปะเกาะละมอปัมลุกลดาวาลีสิงกรชนทราหากาศดังเนินหนชโยหะยิเทวังชยปัมมาทะระละสตังสุริยังจันวะพาหนพร้อมนิกรเทพคำรนอันเรืองฤทธิ์มหิทธิเดชาเสด็จโดยมัคคนำพรเบคาโนวิถีเชิญเสด็จลีลาศเทิน ต่อไป
พระมหาประเสริฐพรโชติวโรปริยธรรมเก้าประโยค เจ้าวาดวัดอ่างทอง